อย่างตึงอย่างตึงอะครับ โอ้โดนน้ำยาลงน้ำยามาเลอะหมด หมูกระทะนายหนวด ว้าว ชิปอ่ะ Police เตโร Police Police อยู่ข้างหน้าเรานะครับ <laughs> เราจะแซง Police ไปแบบเงียบๆนะครับ เฮ้ยเอาวะ เจอคู่แข่งนะครับผม รุ่นอะไรวะเนี่ย จี พี เอ็กซ์ วะเนี่ย ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่สวยดีสวย ไม่ได้ยินเสียงท่อผมเลยอะ เสียงท่อเขากลบหมดเลย ยอมยอมยอมโหดจริง ยังไม่ค่อยชินรถเท่าไหร่ เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ อุ้ย หลุดไฟเขียวด้วยเหรอ เอาเรื่อง หวังว่าฝนจะไม่ตกนะนี่ มืดมาอีกแล้วหรือว่ามืดแล้ววะ ร้อนขาจัดเลย หาหมอหาหมอหาหมอ หาหมอหาหมอหาหมอ ปึ๊บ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  เจอลูกค้าพอดีเลยนะครับผม พอดีพี่ ขอโทษดีพี่ ทำอะไรนะพี่โอ้ยเปลี่ยนนี่เลยเหรอ
ถ่ายมันเนี่ย เพื่อไป
ยังรอ
อันนี้มาทำอะไร
เอามา service พี่ผมยังไม่ได้ service เลยเพิ่งเอาไปโอนมา เพิ่งโอนเสร็จ
ขายออกไป
ครับ
ขายขายแล้ว
<laughs>
ผมเพิ่งโดนเมื่อเช้าพันห้าก่อนมาเนี่ย
ไอ้กล่องอะเหรอพี่
เออไอเนี่ย
โดนไอ้นี่ โดนตำรวจนี่
โดนตำรวจ
อ๋อ
ไม่หาย
<laughs> ตรงที่ผมโดนไหมที่ผมเอารถกลับวันนั้นอะ
ผมโดนไอ้นี่ตรง
บางแค
บางแคเดอะมอลล์
ที่เดียวกันเลยพี่ตรงแยกไฟแดงอะอ่านั่นแหละผมมาโดนแต่เขาไม่เอาแต่เขาไม่ปรับผม
เออ
อืม
โดนเต็มๆเลย
ดุนะตรงนั้นน่ะ
โดนหมดอะพี่
โดนหมด
ขาดอะไรหน่อยโดนอย่างเดียวเลย
ใช่
อย่าไปจอดอ่ะต้องขี่ไปเลย
ผมนี่จะรอให้ไฟเขียวก่อนค่อยออกค่อยออกไปจอดแถวนั้น
บางทีผมมาไม่ทันก็ขนาด จอดกว่าจะถึงไฟแดงไกลอยู่ยังโดนนะพี่
ไม่ได้ดูไม่ได้มองเห็นมันมันแอบนะพวกนั้น
ใช่
แอบซุ่มรอเรา
อันนั้นเดี๋ยวผมเอาไปเลยนะพี่ แล้วก็ไอ้คันนี้อยู่นี่นะครับ
อ๋อคันนี้คันสีสีดำ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ใหม่พี่ว่าทำอะไรบ้าง
ได้
ได้น่าจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
กันสะบัดแท้
แท้แท้พี่
ถอดสาย
<laughs> เบิกใหม่ จุดหมื่นต้นๆน้องพี่ตัวเนี้ย
เนี่ย
แต่มันปรับได้อยู่นะผมลองปรับแล้ว
มันถ้าของแท้ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่
ใช่ใช่ประมาณนั้นผมดูอยู่ผมดูราคาอยู่
อันนี้
ไม่รู้มือสองขายเท่าไหร่
อันนี้รถปีอะไรสิบเจ็ด
ปีสิบสามพี่ ปีสิบสามจุดสิบห้า ว่าจะได้ท่อใหม่อยู่
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะขายบิ๊กไบค์มือสองของพี่
เอามาแล้วพี่ ฮะ
มีที่เอา
มัน
ที่ อันนี้ไปรับมาประมาณเท่าไหร่เจ็ดแปดหมื่นถึงไหมเลย
โอ้ ก็ประมาณประมาณนั้นพี่มันแล้วแต่สภาพรถอะ บางทีเราก็เอามาแพง อย่างคันของพี่อะผมไม่ได้กำไรเลยนะพูดตรง ผมเอามาแสนสองกว่านู่นอะ
แสนสอง
ใช่พี่เพราะตอนนั้นผมชอบไงสวย ผมก็เลยเอามาเลยแล้วรู้จักกับพ่อค้าด้วย แต่จริงๆอ่ะถ้าผมซื้อจริงๆเดี๋ยวนี้อยู่แสนเดียว ตอนนั้นหน้ามืดไปหน่อย
ผมก็คุยคุยกับพี่พี่ผมก็เปิดร้านขายบิ๊กไบค์เหมือนกัน พี่ พี่คนรู้จัก
ครับ เขารับเขารับอยู่เท่าไหร่พี่
ยังไม่ได้คุยเขาผมแค่ถามเขาว่าถ้าผมอยากขาย ร้านเขาอยู่ตรงสุขุมวิท ร้านใหญ่เหรอ ร้านใหญ่
ก็ได้กำไรดีอยู่
มันตังค์มันหมุนตลอดนะ
แต่คนถ้าขายแบบผมมันนาน
ฝากขายหน่อยดีเนี่ยตรงรุ่น ซี บี อาร์ ซี บี ซี บี
ได้พี่นะ
พ่อฟู
ลองถ่ายรูปหน่อย พี่ขายเท่าไหร่อ่ะ
เบอร์นี้ เดี๋ยวดูราคาก่อน เบอร์นี้เนี่ย
ผมยังอยากได้เลยเนี่ย
แพ้ แพ้เหรอพี่แพ้
ดูดูท่อไม่เป็นแท้ปลอม
อันนี้เป็นท่อฟู ท่อตาย
รวมรวมเลย
มีไว้มีด้วย
ทีนี้ของปลอมมันเหมือนหมด
อ่า
ดูผมดูไม่ออกพี่
แต่ มือสองถ้าสภาพนี้ขายได้ราคาแต่เขาเขาให้พี่ไปปล่อยมือหนึ่งพี่ขายราคาหมื่นสองหมื่นยังได้เลย
ตัวเนี้ยนะ
ใช่สองหมื่นสอง
ตัวนี้ตัวนี้มือหนึ่งมันเท่าไหร่มือหนึ่ง
ประมาณ ห้าหมื่น ถ้าเบิก เบิกเบิกแต่ว่ามันของของ เอ อาร์ มันสี่หมื่นสี่น่าจะรุ่น แต่เห็นวิต้นว่าแกว่าของ เบิก มือหนึ่งอ่ะหมื่น
อันเนี้ยนะ
เขาบอกเขาจะขายมือถ้าไปดึงราคาต่อได้ก็ ประมาณถ้าไม่เอาเยอะก็หมื่นห้าหมื่นหก
มันนี่แล้วเยอะ